ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go Rich Crypto Well นะครับ อ่ะวันนี้สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็คือในส่วนเนี้ยอ่าหลังจากที่เราได้คำนวณสูตรการใช้งานหรือว่าเราจะใช้ระบบของ Tron อี เค ซึ่งเป็นระบบ Cloud Mining นะฮะ ก็คือกำลังขุดให้กับเราวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนที่ขุดนะครับ ก็คือ ที อาร์ เอ็กซ์ นะอ่ะไปที่หน้าเว็บของ Tron อี เค แล้วกันเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปแป๊บหนึ่งนะฮะ พอเรามาเจอหน้านี้แล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็คือมันจะเป็นในส่วนของ detail ในการขุดของ สี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดทุนที่เรามีนะฮะ ก็คือทุนเรามีขุดแรกเริ่มที่เราสมัครเข้ามาเลยคือฟรีๆนะครับ หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะขุดได้วันละ สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุน หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ วันแรกที่เราขุดก็คือได้มา สี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ วันที่สอง มันก็จะบวกไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุน หนึ่งพันสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ ทีนี้มันก็จะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เรามีนะฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ ก่อนหน้านั้นผมได้ทำการเติมไป สองร้อย กว่า ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วนะครับ ในส่วนนี้ฮะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า เอาให้ดูนะ อ่ะ ก่อนหน้านั้นผมได้ทำการเติมไป สองร้อยยี่สิบสาม ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วนะฮะ ก็คือในส่วนเนี้ยก็เป็นการ test ตัวอย่างให้ดูของเมื่อคลิปก่อน ก็คือการเติมเพื่อปลดล็อกการถอน ของ Tron อี เค นะฮะ ก็เติมด้วยกระเป๋า Tron Link Pro นะครับ ก็ทำมา อ่า ก็จะเติมมาทั้งหมดเลยในกระเป๋านั้นที่เรามีนะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบสามจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ผมได้ทำการถอนออกไปแล้วเมื่อก่อนหน้านั้นนะ อ่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของช่องถอนออกนะฮะ ก็คือ Main Wallet ผมถอนออกไปแล้วประมาณ เจ็ด กว่าๆ ที อาร์ เอ็กซ์ นี่นะฮะ ถ้าเกิดในส่วนของคลิปนั้นนะ อ่ะ พอมาในส่วนคลิปเนี้ยผมก็ได้ทำการรวบรวม ที อาร์ เอ็กซ์ เข้ามาเพิ่มนะฮะ เพราะว่าผมจะทำตามสูตรที่ได้คำนวณไว้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นการเดินทางตามที่สูตรผมคำนวณออกมานะครับ ก็คือสะสมยอดเติมทุกวันนะครับ ตามที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะฮะ ทำตามที่บอก หนึ่งร้อย วันพิชิตโปรเจกต์รายได้เกินครึ่งแสนต่อเดือนจากทุน หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของ step นี้นะฮะ เราควรมีทุนนิ่งๆไว้นะ ว่าประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ตามกำลังนะ อย่าเพิ่งเอาไปใช้ทางอื่นเลย ในตารางที่ผมคำนวณเนี้ย ผมคำนวณจาก พัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ส่วนใครทุนเยอะกว่านี้ก็ไม่ว่ากัน เริ่มต้นตามวิธีการนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของ step ที่สองก็คือถอนออกมาทุกวัน วันละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราเติม แล้วเติมกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งในวันนั้นเลย เพื่อสะสมยอดที่เติมเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะ เราก็จะถอนได้เพิ่มขึ้นทุกวันสะสมเรื่อยไปแล้วกดรับยอดขุดประจำวันด้วย ระบบก็จะคำนวณยอดเพิ่มเป็นแรงขุดให้เพิ่มด้วยของยอดคงเหลือที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งยอดเติมเพิ่มและยอดขุดเพิ่มไปในตัวสะสมเพื่อถอนออกได้มากขึ้นต่อวันนะครับอ่าส่วน step สามนะครับ วันต่อมาก็เข้ามากดรับยอดขุดเพิ่ม แล้วกดถอนออก แล้วเอายอดที่ถอนนะฮะวนกลับมาเติมใหม่อีกครั้ง ห้ามเอาไปใช้ทางอื่นก่อนนะครับ ในส่วนเนี้ยถ้าเราทำลักษณะเนี้ยทำต่อเนื่องนะฮะวนซ้ำทุกวันจนครบหนึ่งร้อยวันนะฮะแล้วตัดสินใจว่าจะเดินตามแนวทางนี้ต่อหรือไม่ หรือว่าเราจะแบ่งครึ่งเอากำไรไปใช้แล้วเดินตามที่เราทำกันมาเรื่อยๆจนสุดทางนะฮะก็คือร้อยวันหรือสามเดือนผ่านไปทุกคนจะถอนได้วันละ หนึ่งพันยี่สิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ ต่อวันนะฮะหรือว่าเดือนละ หกหมื่น บาทขึ้นไปกรณีที่ ที เอ็กซ์ ราคาเหรียญละสองบาทนิดๆอ่ะก็คือ หกหมื่น ขึ้นไปแน่ๆนะฮะอย่างเงี้ยใครสนเตรียม ที อาร์ เอ็กซ์ ไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็เริ่มรันได้ทันทีนะฮะเตรียมตัวเป็นวาฬตัวต่อไปในโลกคริปโตได้เลยครับ อ่ะในส่วนนี้ สูตรนี้ผมคำนวณอ่าผมคำนวณออกมานะก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเราจะเริ่มต้นรันตามสูตรนี้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนตามแต่อย่างใดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ควรศึกษารายละเอียดด้วยตัวเองก่อนแล้วกันนะก็คือที่ white paper ของแพลตฟอร์มเขานะติ๊กมาในส่วนของเนี่ยฮะ announcement เนี่ยครับก็คือเอกสารประกาศจากทางแพลตฟอร์มของเขานะอ่าในส่วนนี้ก็จะมี white paper เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแล้วเอาไปอ่านทำความเข้าใจกันนะถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนๆก็สามารถแปลได้ใช้ระบบการแปลจากโทรศัพท์เรานี่นะครับก็สามารถแปลและทำความเข้าใจกันก่อนแล้วกัน ติดขัดปัญหาเรื่องการใช้งานก็สามารถติดต่อที่ Telegram Customer Service เขาได้เลยนะคลิกลิงก์เข้าไปเลยหรือใครสะดวก WhatsApp ก็ช่องทางหมายเลขนี้ได้เลยครับอ่าในส่วนนี้เรื่องของโปรโมชั่นการแนะนำคนอ่ะผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันเนาะอ่า เพราะว่าพูดมาหลายคลิปแล้วนะคลิปนี้ก็จะพูดตามสูตรที่เราจะรันเลยแล้วกันนะฮะอย่างที่บอกเนาะเงื่อนไขการถอนขั้นต่ำของเขาก็คือ Deposit ห้าถึงห้าหมื่น ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะถอนได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวันนะครับซึ่ง ห้าหมื่น ขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่ขออนุญาตพูดถึงแล้วกันเนาะเราจะคำนวณจากยอด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราสามารถที่จะแบกรับความเสี่ยงได้นะครับอ่ะโอเค ผมเริ่มต้นสมมตินะฮะก็คือโบนัสเขามีมาให้เราฟรีๆอยู่แล้ว หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะแล้วเราจะเติมเข้าไป หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะรวมเป็นทุน สองพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับยอดที่เราถอนได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราเติมก็คือเราเติมไป หนึ่งพัน นะเราจะถอนได้ สามสิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเราก็จะคงเหลืออยู่ที่ ห หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วเราจะวนกลับไปเติมเข้าไปใหม่ครับ ก็คือ สามสิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ ค่าแก๊สหนึ่งแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้แพลตฟอร์มของ Satang Pro ในการเติมเนาะ อ่ะโอเค ช้าหน่อยไม่เป็นไร แต่เราจะใช้แพลตฟอร์มของ Satang Pro เติมเข้าไปนะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ยอดเติมสะสมนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสามสิบสี่ ขุดต่อก็จะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือของยอดที่เราคงเหลือไว้ในระบบ มันจะขุดต่อให้กับเรานะ วันต่อมาเราก็จะได้รับหลังห้าทุ่มของวันนะ เราก็จะได้รับเพิ่มมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถอนได้วันต่อไปก็คือ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ เราจะใช้สูตรนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มมาทำการนับหนึ่งไปด้วยกันนะครับ พอร์ตนี้ผมก็จะสาธิตในส่วนของที่สามารถแบกรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์ ขึ้นไปนะฮะ สำหรับคนทุนน้อย เดี๋ยวมันจะมีอีกพอร์ตหนึ่งของผม ผมก็ทำไว้เป็นตัวอย่างเหมือนกัน ก็ในส่วนนั้นก็อัดยายกินขนมยายนะ อ่า ในส่วนนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เรามาว่าด้วยกันในส่วนนี้ก่อน สำหรับคนที่อยากเห็นน้ำเห็นเนื้อกับการถอนในแต่ละวันนะฮะ ยอดการเติมของเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วยอดของการถอนของเราที่เราถอนออกได้ ก็จะบวกเพิ่มขึ้นให้ทุกวันนะครับ อ่ะ เดินทางไปร้อยวันนะ ก็จะได้ถอนกันวันละ หนึ่งพันยี่สิบห้า ที ไอ กันเลยนะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ ผมเริ่มเลยแล้วกันนะ อ่ะ มาในส่วนนี้ครับ กลับมาพอร์ตของเรานะครับ อ่ะ ของเดิมผมเติมไปที่ สองร้อย แล้วเนาะ อ่า ของเดิมผมเติมไปที่ สองร้อย แล้วนะ ผมก็จะทำการเติมเพิ่มอีกเข้าไปนะ อีก สองพัน ที ไอ เอ็กซ์ เลย อ่า ในเมื่อเราคิดได้แล้ว คำนวณได้แล้ว เราต้องรันตามสูตรที่คำนวณมาครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่ความคิด มันก็จะไม่กลายเป็นความจริงได้เลยโอเคนะครับ เราก็จะเริ่มเลยแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมจะเติม จี เอ็กซ์ เข้ามาอีกเครื่องนึงฮะ เพราะว่ามันอยู่อีทอนลินโปอีกกระเป๋าหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึกหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะเริ่มเลยแล้วกันนะ อ่า ก็คือผมจะเข้ามาที่ในส่วนของหน้าแรกของเว็บไซต์เขานี่แหละครับ แล้วก็ไปที่ Deposit นะฮะ Deposit นะฮะ ฮะ มาที่หน้าแรกนะคือหน้า Home นะ แล้วกดปุ่มในส่วนของ Deposit เข้าไป มันจะมีขึ้นมาลักษณะนี้ฮะ ก็คือมีกระเป๋าซ้ายกับกระเป๋าขวานะฮะ กระเป๋า Investment Account นะฮะ ส่วนกระเป๋าในส่วนของ Financial Account เราจะไม่พูดถึงนะครับ อ่า Financial Account เราจะไม่พูดถึงนะ เพราะอันนั้นมันลงทุนเต็มตัวเลยผมไม่พูดถึงละกัน ผมจะเอาระบบกำไรทบต้นกับมันครับ ทุกวันวันละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือในส่วนนี้ฮะ Investment Account ให้เราคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ Copy หน้าจอไปนะครับ อ่า Copy หน้าจอไปนะ แล้วก็ผมก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม ผมก็จะเข้าไปในส่วนของ อ่า ส่งไลน์หาตัวเองนี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ส่งไลน์หาตัวเองครับ ส่งเข้าไป อ่ะ แล้วผมก็จะเอาในส่วนอีกเครื่องหนึ่งฮะ เปิดโปรแกรมไลน์ของเราขึ้นมาครับ ตามจริงผมจะสแกนก็ได้เลยนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค ผมขอเลือกวิธีสแกนเลยแล้วกันนะ อ่า นะฮะ ผมขอเลือกวิธีการสแกนเลยแล้วกันนะ มันจะได้ เร็วขึ้นนะฮะ อ่ะ โอเค เราก็จะทำการเติมเข้าไปนะ อ่ะ ผมขอเลือกการสแกนเลยแล้วกัน มันก็มาที่ อ่า TronLink Pro นะ ก็จะมาที่ TronLink Pro นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับ อ่า เราก็จะทำการ send นะฮะ ก็คือส่งออกไปครับ กระเป๋าอันนี้ไปที่การส่งนะ เราเลือกสแกนครับ เราเลือกสแกนนะ อ่า อ่า สแกนเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนนี้เลขที่กระเป๋าเราก็ทำการตรวจเช็คได้ครับ ที จี ที แซด เอ นะฮะ โอเค ตรงครับ ก็ในส่วนนี้ อ่า มันสแกนมาแล้ว ส่วนมากจะตรงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็สามารถกด next ไปได้เลยครับ อ่า next ไปนะ อ่า ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือ max นะครับ ผมเอาไปหมดเลยครับ สองพัน กับอีก ยี่สิบห้า ที เอ็กซ์ เพราะก่อนหน้านั้น stake โอ้ยวันหนึ่งได้ไม่ถึง ที เอ็กซ์ ครับ ผมก็เลยมาคำนวณแล้วแบบนี้ได้เยอะกว่า ผมก็เลยเริ่ม run เลยแล้วกันนะฮะ โอเค ผมก็ทำการกด send ไปได้เลยครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ confirm อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสครับ ขออนุญาตใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กด confirm ไปได้เลยครับ อ่า transaction submit แสดงว่ากำลังเดินทางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ในส่วนของกระเป๋าเนี่ย ผมลดลงไปแล้วนะครับ ก็คือ สองพันยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่งหนึ่งสามสี่สาม ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือหมดกระเป๋าเลยนะฮะ ก็ในส่วนนี้ก็มาดู transaction ครับ อ่า transaction ก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้เราก็สามารถกด recharge complete ในหน้านี้ได้เลยนะครับ เพื่อแจ้งระบบว่าเราทำการเติมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด recharge complete ได้เลยครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ เดี๋ยวยอดมันก็จะรันให้กับเรานะ ก็คือระบบตรวจสอบแป๊บหนึ่งยอดมันก็จะรันให้กับเรานะครับ เอ๊ะ ในส่วนนี้รู้สึกว่าผมฟรีค่าธรรมเนียมด้วยซ้ำมั้งนี่นะ เพราะมันใช้ bandwidth ไปด้วย ก็อาจจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นของกระเป๋ามันนั่นแหละฮะ อืม อ่านะ หรืออาจจะเป็นผลพลอยได้ที่ผม stake ไว้นานนะฮะ ก็คือก่อนหน้านั้นก็ stake ไว้เต็มกระเป๋าเลย อ่า ยอดเข้ามาแล้วครับ เนี่ยครับ ยอดเข้ามาแล้วนะครับ อ่า นี่ฮะ ยอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะ เราก็จะทำการถอนออกทันทีเลยนะฮะ อ่า ทำการถอนออกทันทีเลย เราก็ไปที่ อ่า กลับไปที่หน้าแรกของเราก่อนนะฮะ ในส่วนนี้ดูว่าหน้าในส่วนของการถอนเนี่ย มันให้เราถอนได้ไหม อ่าเราเติมเข้าไปแล้วอ่าเรามาดูเช็คการถอนนะครับ ก็คือไปที่หน้า Home ครับ แล้วก็กด Withdrawal ครับ อ่าเห็นไหมยอดเนี้ยมันให้เราทำการถอนได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ อ่าถ้าเกิด TronLink Pro มันฟรีค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยโอนกลับไป TronLink Pro ก็ได้ แต่จะใช้ TronLink Pro ของเครื่องนี้นะอ่าโอเคอ่ากระเป๋า main หลักของเรานะมันมีให้เราเลือก สาม กระเป๋าแต่หลักๆ ผมก็จะใช้กระเป๋า main หลักเนี่ยฮะ main wallet แล้วก็ income wallet นะฮะ income wallet ก็จะเป็นในส่วนของเราทำการตลาดเนาะโปรโมทแอปออกไป เพื่อนๆที่เขาคลิกลิงก์รับโบนัสกันเขา ทำการเติมเพื่อปลดล็อกการถอนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นในส่วนนั้นนะในส่วนนี้เราไม่พูดถึงนะ เราจะ run ตามระบบที่เรา เล่นด้วยทุนของเราเองเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้นะฮะอ่ะโอเค ก็ติ๊กเข้ามาในส่วนของกระเป๋า main นะกระเป๋าหลักก็เรียก main wallet นะครับอ่ะติ๊กเข้าไป ในส่วนนี้นะครับ เราก็ถอนเต็มได้เลยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบจุด เก้าศูนย์ อ่าเสร็จทิ้งไว้ช่างมันครับ เพราะเราจะเอาทศนิยมแค่ สอง หลักเท่านั้นนะอ่าเลขที่กระเป๋าเนี่ยเราก็สามารถไปเอาเลขที่กระเป๋าของ TronLink Pro ของเรามากรอกได้เลยนะฮะ เพื่อนๆคนไหนใช้ Satang Pro ก็ไปเอากระเป๋า ที เอ็กซ์ ที่ Satang Pro นะ เพื่อนๆคนไหนใช้ Binance ก็ไปเอา ที อาร์ เอ็กซ์ ที่กระเป๋า Binance ได้เลยนะครับ ส่วนของผมในส่วนคลิปนี้ผมใช้ TronLink Pro ผมก็จะไปเอากระเป๋า TronLink Pro มาแล้วกันนะฮะ เราติ๊กมาในส่วนนี้นะ หน้าแรกของกระเป๋าเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นโอนโอนออกไปหมดละ ทีเนี้ยเราจะกดรับบ้าง ที อาร์ เอ็กซ์ มาในส่วนนี้นะฮะ ที อาร์ เอ็กซ์ ติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็มาคำว่า receive ครับ อ่าหลังจากนั้นก็คัดลอกครับ คัดลอกให้มันขึ้น copy เนี่ยนะฮะ มันขึ้นคัดลอกแล้วนะฮะ อ่า copy นะฮะ โอเค เราก็คัดลอกไปแล้วก็ไปวางได้เลยครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ ใส่รหัสที่เราทำการถอนนะฮะ สำหรับเครื่องใครที่บันทึกไว้แล้วก็ใช้แบบเครื่องบันทึกให้เลยก็ได้ครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมก็ใช้ในส่วนที่เครื่องบันทึกไว้ให้นั่นแหละนะฮะ ผมก็เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้ว เราก็กด confirm ไปได้เลยครับ มันบันทึกรหัสผ่านไหมก็บันทึกไว้ฮะ บอกเครื่องให้มันบันทึกไว้นะฮะ ครั้งต่อไปจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ยอดลดลงไปแล้ว เราก็จะไปดูในกระเป๋าของ TronLink Pro เรานะฮะ อ่ายอดมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมใช้ TronLink Pro มันจะไวอย่างเงี้ยครับ ผมเลยประทับใจนะอ่าโอเคนะฮะ เพื่อนๆคนไหนอยากใช้ TronLink Pro ด้วย ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปสมัครของ TronLink Pro ไว้ให้แล้วกัน ก็สามารถคลิกดูที่คลิปนั้นแล้วก็สามารถทำตามได้เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้อ่ะมันยังไม่จบครับ มันยังไม่จบ ในสูตรมันบอกว่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในสูตรนะ ขออนุญาตเปิดสูตรให้เพื่อนๆดูนะ ขออนุญาตเปิดสูตรให้เพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยมันบอกว่าถอนมาแล้วก็เติมกลับไปได้เลยครับ ค่าแก๊สไม่ต้องกังวลมันนะ เพราะกำไรเราได้มากกว่าอยู่แล้ว เราก็จะทำการ เติมเข้าไปนะครับ อ่าเราก็จะทำการเติมเพิ่มนะฮะ เราก็ติ๊กมาในส่วนของ Deposit ได้เลยครับ เข้ามาที่หน้าแรกตรง Home นะครับ แล้วกดปุ่ม Deposit ไปครับ แล้วก็ Investment Account นะฮะ แล้วก็ Copy ไปครับอ่าหรือจะแคปหน้าจอก็ได้นะอ่าในส่วนนี้มันอยู่เครื่องเดียวกันแล้ว ผมขออนุญาตแคปหน้าจอไปนะอ่าแล้วผมก็จะไปทำการเติมนะฮะ ก็คือในส่วนเนี้ยเติมกลับเข้าไปอีกเลยฮะ ในส่วนเนี้ยก็จะเติมเข้าไปอีกเลยฮะ ก็คือกด send นะฮะ แล้วก็กดในส่วนนี้ฮะ สแกนหน้าจออัลบั้มครับนะฮะอ่ะแล้วเราก็กด next ครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจเช็คสีตัวหลังก่อนแล้วกันเนาะ เอ็ม วี แซด ที นะฮะ เอ็ม วี แซด ที นะฮะ โอเค ตรงครับ แล้วกด next ไปได้เลยครับอ่าแล้วเราก็ max กันเลยฮะ ผมก็จะกด max ไปเลยนะ <laughs> โอเคนะ แล้วก็กด send ไปได้เลยครับอ่าหลังจากนั้นมันก็จะให้เรา confirm นะ ตรวจอีก สี่ ตัวหน้าครับ เลขที่กระเป๋านะอ่า ที จี ที แซด เอ นะฮะ ที จี ที แซด เอ โอเค ตรงครับ เราก็กด confirm ไปได้เลยครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสของ TronLink Pro เรานะฮะ ขออนุญาตใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กด confirm ไปได้เลยครับอ่า transaction submit นะครับ แสดงว่าทำการผ่านสำเร็จนะฮะ ในส่วนนี้ก็คลิกเข้าไปดูว่าค่า fee เราเสียไหมอ้าวเราก็ศูนย์ ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็หรืออาจจะเป็นถ้าเกิดเราถอนเยอะเนี่ย หรือใช้บริการไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะมีฟรีค่าแก๊ส เออ TronLink Pro มันก็น่าใช้อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย เออ ผมก็โอเคนะกับ TronLink Pro เนี่ย หรือเรา stake ไว้ก่อนหน้านั้นก็จะมี Energy ไว้ให้เราใช้นะ แล้วก็มี bandwidth ให้เราใช้อ่ะ เออ ฟรีค่าแก๊สอย่างนี้ก็ใช้ TronLink Pro กันดีกว่าครับอย่างนี้ อ่า เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีกระเป๋า TronLink Pro ก็คลิกดูคลิปใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ก็จะมีวิธีการสมัคร แล้วก็จะมีวิธีการ claim reward ด้วยรหัส claim reward เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ในส่วนของใต้คลิปวิดีโอวิธีการสมัครของ TronLink Pro นะ เพื่อนๆก็คลิกไปได้เลยครับ อ่ะโอเค ในส่วนนี้ผมก็มาที่ Tron อี เค นะฮะ พอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องกดปุ่ม Recharge Complete ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งยอดจึงจะ run ให้นะครับอ่ะเติมเข้าไปแล้ว ผมก็รอดูว่ายอดมา run ให้ยังครับ มาที่อ่า My นะ ก็คือบัญชีของฉันนี่แหละฮะอ่ะมันเติมเข้าไปหรือยังอ่ะเห็นไหมมันเข้ามาแล้วก็คือ เจ็ดสิบจุดเก้า เนี่ยก็คือเราเติมไปก็คือ Recharge นะก็ เจ็ดสิบจุดเก้า เข้าเต็มนะครับ ฟรีค่าแก๊สครับช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมทำการ stake มาหลายวันครั้งที่แล้วนะ มันก็เลยไม่คิด หรืออะไรก็ไม่รู้หรือโปรโมชั่นกระเป๋ามันก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเร็วผมชอบ TronLink Pro เนี่ยฮะมันเร็วผมชอบอ่ะเราไปดูช่องที่เราสามารถทำการถอนได้นะฮะก็คือ withdrawal นะเนี่ยกระเป๋าหลักถอนได้อีกแล้วนะฮะแต่ในส่วนเนี้ยอ่าผมรอถอนทีเดียวหลังห้าทุ่มของวันเนี้ยแล้วค่อยอทำการเติมเพิ่มกลับเข้ามาใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปกันให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะ อันนี้สำหรับกระเป๋าคนที่แบกรับความเสี่ยงได้เกิน หนึ่งพัน ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะ เราก็จะอัปเดตลักษณะเนี้ยไปพร้อมๆกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมมีอีกกระเป๋าหนึ่งสำหรับคนทุนน้อย อันนั้นกระเป๋านั้นนะเริ่มต้นจาก สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ อ่าอันนั้นเริ่มต้นจาก สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ด้วย แล้วกระเป๋านั้นอ่ะขยายงานด้วยสองกระเป๋าเนี่ยผมไม่ได้ขยายงาน ผมก็จะใช้ลานสูตรลักษณะเงี้ยฮะไปดูดิว่าถ้าเกิดเราไม่เชิญชวนใครเลยเนี่ย มันก็จะสามารถสร้างรายได้ด้วยทุนของเราเองแบบเพียวๆได้หรือไม่ ผมก็เป็นการ test นะ อีกส่วนอีกกระเป๋าหนึ่งอ่ะที่เริ่มต้นจากทุนน้อยๆอ่ะอันนั้นอ่ะผมขยายงาน ก็จะได้ค่าขยายงานในส่วนของกระเป๋าที่เป็นอ่าคอมมิชชั่นเข้ามาด้วยนะฮะค่าโปรโมทแอปของเขานะฮะในส่วนนั้นก็เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะก็เราจะทำลักษณะเงี้ยไปพร้อมๆกันอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะโอเคคลิปนี้ สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นด้วยวิธีนี้ก็สามารถคลิกเข้ามากลุ่ม ไลน์ Open Chat ของเราได้นะผมก็จะตั้งไว้นะฮะก็ในส่วนนี้ก็จะมีเพื่อนๆก็จะมาพูดคุยกันกับระบบของการใช้งานนะเข้ามาก็จะมีข้อความต้อนรับลักษณะเนี้ย ตั้งแต่วิธีการใช้แรกเริ่มนะสำหรับมือใหม่ก็เข้ามาแล้วทำความเข้าใจได้ไม่ยากครับไม่ยากครับก็คล้ายๆเหมือนการโอนเงินข้ามธนาคารนี่แหละครับเพียงแต่เราต้องมีความเข้าใจแค่นั้นเองสำหรับใครที่ยังใช้งานไม่เป็นเราก็ปูพื้นให้มีคลิปวิดีโอสอนให้ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะแต่ในส่วนนี้นะฮะก็คือเราต้องเล่นด้วยความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะบอกทุกๆคนนะก็เอาความเสี่ยงที่เรารับได้เป็นที่ตั้งนะเล่นแล้วเราไม่เดือดร้อนนะโอเคเพราะว่าคลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนตามแต่อย่างใดนะครับแต่สำหรับผู้ที่สนใจอย่างที่บอกไปศึกษาก่อนเนี่ยครับแบบฟอร์มเขาเป็นอย่างเงี้ย เราพึงพอใจไหมที่ไปที่มาของรายได้จากระบบเนี่ยลองศึกษาก่อนครับเข้าไปอ่าน detail ของโปรเจกต์เขาก่อนนะฮะเราค่อยตัดสินใจอีกทีในส่วนนี้นะครับหรือว่าคลิปที่ทำออกมาเองก็แค่เป็นการรีวิวการใช้งานด้วยตัวเองก็คือประสบการณ์ของตัวเองด้วยความเสี่ยงของตัวเองเท่านั้นเองครับก็จะ เป็นวิธีหรือว่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับแพลตฟอร์มลักษณะนี้ไปในตัวด้วยนะฮะเพราะว่าเรามาอยู่ในโลกคริปโตนะฮะ เข้ามาอยู่ในโลก decentralized ครับเราต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่มีใครมารับประกันเราได้ครับในส่วนนี้ยิ่งรู้มากความเสี่ยงเราก็จะน้อยลงนะครับแต่ใช่ว่าไม่เสี่ยงเลยนะเพราะคริปโตมันมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ลักษณะเนี้ย cloud mining ผมก็เลือกใช้วิธีนี้ด้วยนะสำหรับการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะฮะในส่วนนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาในกลุ่มนะแล้วก็ไล่ดูตามโน้ตที่ผมโน้ตไว้ให้นะเนี่ยลักษณะเนี้ยก็ไล่แต่โน้ตแรกเลยครับปูพื้นมานะสำหรับใครใช้กระดานเทรดไม่เป็นก็เริ่มได้นะครับอ่ะโอเคเนี่ยฮะวิธีการสมัคร TronLink เราก็มีให้อ่ะวิธีการ Binance เราก็มีให้นะ Satang Pro ตั้งค่าซื้อเหรียญแลกเปลี่ยนเหรียญเราก็มีให้นะครับจนถึงแบบว่าอัปเดตที่ผมถอนเข้ากระเป๋า Binance ด้วยถอนเข้ากระเป๋า Satang Pro ด้วยถอนเข้า TronLink Pro ด้วยมันก็มีหมดครบเลยครับในส่วนนี้เพื่อนๆเข้ามาก็สามารถคลิกดูคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับโอเควันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาก็เพื่อนๆก็จะได้กดรับชมได้ทันทีนะฮะอ่ะในส่วนนี้ผมลืมบอกไป ว่าช่องเนี้ยที่เราทำมาเนาะในส่วนเนี้ยเดี๋ยวช่อง YouTube ของเราที่เราทำมาเนาะนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาต search แป๊บหนึ่งของผมเป็น YouTube ดำไงอ่า นะเครื่องนี้เป็น YouTube ดำเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์เลยแล้วกันนะช่องของเรานะ Golis นะฮะ Golis นะฮะ Crypto Well นะฮะ Crypto Crypto Golis Crypto Well อ่า โกลิคริปโตเวลนะ search กด search ไปก็จะมีช่องเราฮะขึ้นมาไอในส่วนของชิบะมันบินแล้วนะ ก็โทษทีแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็รอมันเผื่อมันอัปเกรดเผื่อมันกลับมาเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ในส่วนนี้นะครับ เออ แนะนำเนี้ยในส่วนนี้นะอ่ะเดี๋ยวคลิกไปที่ช่องนี้ก่อนนะ คลิกไปที่ช่องนี้ก่อน
นี่เห็นไหมสมัครเสร็จปุ๊บได้รับ หนึ่งพัน ที อาร์ เอ็กซ์
อ่าผมคลิกเข้ามาที่ช่องของเราก่อนแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปล่าสุดของผมนะ
สวัสดีครับยินดีต้อน
อ่าในส่วนเนี้ย ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แสดงว่าคลิปที่เราทำออกมาก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนนะฮะก็เลยว่าโอเคก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับว่าเริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผมทำเนาะช่องเนี้ยผมตอนแรกไม่มีชื่อช่องนะ ผมเปิดมาไว้เฉยยอดผู้ติดตามประมาณห้าคนเอง พอผมเริ่มมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับคริปโตลักษณะเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาทุกวันทุกวันอ่าปัจจุบันไม่ถึงเดือนนะเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยกว่าท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงแล้วยอด subscribe ครั้งนี้นะในส่วนนี้ก็คลิปที่เราได้ทำออกมาเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าก็ถือว่าดีแล้วมีประโยชน์ก็กด subscribe ได้รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ละกันนะในส่วนนี้ผมก็เพิ่งมาทำการเปิดรับเนาะเผื่อในส่วนนี้เผื่อเพื่อนๆชื่นชอบนะมีความตั้งใจอยากจะสนับสนุนช่องให้แบบว่าเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็ได้ทิ้งที่อยู่ของ ที อาร์ เอ็กซ์ ไว้นะฮะเผื่อเพื่อนๆก็อยากสนับสนุนช่องเล็กๆน้อยๆเป็นค่ากาแฟแล้วกันเนาะในส่วนนี้ก็สามารถ copy เลขที่ address นี้แล้วก็ไปวางไว้ช่องที่กระเป๋า ที อาร์ เอ็กซ์ ของท่านได้เลยครับแล้วก็สนับสนุนกันมาได้นะครับคนละเล็กคนละน้อยครับยินดีรับหมดนะครับเพราะในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการดำเนินงานแล้วกันเนาะเพื่อที่จะแบบว่าก็จะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันกันเลยนะครับในส่วนนี้นะแล้วก็จะบางส่วนผมก็จะรวบรวมไปไปทำการ test แบบฟอร์มที่เราได้ทำกันมานะฮะว่าแพลตฟอร์มไหน ของจริงแพลตฟอร์มไหนของปลอมแพลตฟอร์มไหนเป็น scam นะฮะเราก็ เราจะได้ทำคลิปออกมาบอกแล้วก็เตือนกันนะฮะ โอเคนะส่วนเว็บนี้ผมก็ยังไม่สามารถถอนได้นะเพราะมันล็อกมันให้เราทำการเติมเข้าไปจึงจะสามารถถอนในส่วนที่มันแจกออกมาได้อันนี้ก็ฟังฟังดูก็ ก็ชั่งใจนะว่าจะเอาดีไม่เอาดีแต่ทีเนี้ยด้วยทุนส่วนตัวที่ผมมีผมก็ไป ให้มันงอกเงยกับ ทอน อี เค ไว้แล้วตอนเนี้ยเว็บเดียวก็คือ ทอน อี เค เลย ส่วนเว็บอื่นๆนี่ก็เบรกไว้ก่อนนะครับในส่วนนี้ผมเลยว่าเออถ้าเกิดรวบรวมแล้วได้มาจากเพื่อนๆที่สนับสนุนมาผมก็จะเอาไว้มาลอง test ดูแล้วกันเนาะว่าแบบฟอร์มไหนจริงแบบฟอร์มไหนชัวร์เพื่อจะได้แบบว่าเอ้ยเอามาแบ่งปันเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆมาเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะในส่วนนี้ก็ในส่วนของ นี้เหมือนกันหน้าเว็บนี้นะเว็บนี้สำหรับ Ton Mining นะของผมก็ ปัจจุบันก็ยังถอนออกไม่ได้นะทั้งที่เติมไปแล้วหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะอันนั้นคือใช้ทุนส่วนตัวเลย test ดูหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ แต่ก็ยังถอนไม่ได้เหมือนเดิมมันบอกให้ซื้อแพ็กเกจมันก็เราซื้อแล้วมันก็ยังถอนไม่ได้ในส่วนของช่องเชิญเพื่อน ครบสิบคนมันก็ยังถอนไม่ได้อยู่ดีทั้งที่มีคนเติมเข้ามาเหมือนกันมันก็ยังถอนไม่ได้นะผมก็งงติดต่อ support ไปมันก็เงียบนะ ผมก็เลยว่าโอเคเบรกในส่วนนี้ไว้แล้วมาลุยกับตัวนี้ตัวเดียว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
นะฮะ
โกริสคริปโตเวล นะครับ
พอเบรกเบรกทุกตัวก็มาลุยกับตัวนี้นะก็เลยมีการคำนวณคิดสูตร สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำไรทบต้นทุกๆวันมาฝากเพื่อนๆด้วย ในส่วนเนี้ยจะได้แบบว่าเออมีสิทธิ์รับแบบเนี้ยไปพร้อมๆกันนะส่วนที่เพื่อนๆสนับสนุนมาเลขที่กระเป๋าของ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยที่เพื่อนๆสนับสนุนมาผมก็จะเอามาทำการ test ลักษณะเนี้ยให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นคลิปเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าเอ้ยอันไหนจริงอันไหนชัวร์อันไหนไม่จริงอันไหนเป็น scam เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันในส่วนนี้นะ ช่องของเราก็จะได้เติบโตต่อเนื่องแล้วก็จะมีข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับโลกคริปโตเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบแล้วพร้อมให้การสนับสนุนเนาะก็ขอรับเป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็แล้วกันเนาะ address ที่อยู่นี้เลยแล้วกันนะฮะส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่พร้อมไม่มีที่จะ support ก็ไม่เป็นไรนะแค่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็รับชมคลิปของเราต่อเนื่องไปเงี้ยเราก็ชื่นใจแล้วนะฮะในส่วนนี้ก็โอเคฝากไว้แล้วกันเนาะมีข้อมูลอะไรดีๆอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมจัดทำคลิปลงให้ในแต่ละวันแล้วกันนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ